วัสดีครับ ผมโค้ชปิงนะครับ Thai muscle school สำหรับคลิปนี้นะครับโค้ชจะมาบอกวิธีกำจัดพุงให้หายไปภายใน เจ็ด วัน โดยที่ไม่ต้องอดข้าวหรือว่าอดแป้งนั่นเอง ซึ่งการที่เราจะกำจัดพุงได้นั้น เราต้องรู้ที่มาของพุงก่อนจริงไหมครับ พุงเนี่ยมันมาจากการที่เรากินเกินความต้องการต่อวันครับ สมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยผู้ชายต้องการพลังงาน สองพัน แคลใช่ไหมครับขั้นต่ำผู้หญิงก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย แต่ละคนจะไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเอาชัวร์คือไป search ใน Google นะครับพิมพ์ว่าวิธีคำนวณ บี เอ็ม อาร์ หรือว่าวิธีคำนวณ ที ดี อี นะครับ มันจะมีตัวเลขให้เรากรอกได้เลย น้ำหนักส่วนสูง อายุเปอร์เซ็นต์ไขมัน พอกรอกปุ๊บเราก็จะรู้เลยว่าค่าของเราคือเท่าไหร่ต่อวัน นั่นแหละพุงมันมาจากการที่เรากินเกินค่านั้นนั่นแหละครับ คือแต่ว่าพื้นฐานเนี่ยผู้ชายประมาณ สองพัน คือถ้าสมมติว่าวันหนึ่งคุณกินเกิน สองพัน ไม่ว่าจะ ห้าร้อย สองร้อย สามร้อย เนี่ยจะถูกเก็บกลายเป็นไขมันหมดเลยนะครับ นี่แหละคือที่มาของพุงนะครับ ตอนนี้คุณก็คงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าพุงมาจากไหน นั่นคือมันมาจากการกินเกินความต้องการต่อวันของเรานั่นเอง หลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับว่าของตัวเองเนี่ย บี เอ็ม อาร์ ที ดี อี คือเท่าไหร่ แต่คราวนี้ปัญหาของคนส่วนใหญ่เลยที่ตัวโค้ชเองเจอนะครับ ก็คือเขาไม่รู้ไงว่า สองพัน ของเขา หนึ่งพันห้าร้อย ของเขา หนึ่งพันแปดร้อย ของเขาเนี่ยมันแบ่งเป็นแป้งเท่าไหร่ โปรตีนเท่าไหร่ และไขมันเท่าไหร่ โค้ชก็เลยจะมีเทคนิคนะครับ ที่มาจากประสบการณ์กว่า สิบ ปีของโค้ชนะครับ จากการเทนักเรียนด้วย เล่นเองด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างให้คนเนี่ย ภายใน เจ็ด วันเนี่ยลดพุงเนี่ยมาเป็นร้อยเป็นพันคนแล้วนะครับ เทคนิคง่ายมากก็คือ ถ้าเป็นแป้งนะครับ ให้ดูน้ำหนักตัวเลขหน้า คุณหนักเท่าไหร่ สมมติว่าคุณหนัก เจ็ดสิบ เนี่ย เจ็ดสิบห้า ก็ดูแค่เลขหน้าเลขเดียวนะครับ เจ็ดสิบ ก็คือ เจ็ด ขีดนะครับ คุณก็กินข้าวไม่เกิน เจ็ด ขีดต่อวัน แค่นี้นะครับ น้ำหนักตัวคุณก็จะไม่ขึ้นแล้ว ถ้าคุณหนัก ห้าสิบ คุณก็กิน ห้า ขีดนะครับ คุณหนัก แปดสิบ คุณก็กิน แปด ขีด หรือว่าหนัก เจ็ดสิบเก้า ก็คือกิน เจ็ด ขีดนะครับ ให้อิงน้ำหนักตัวเลขหน้าเป็นหลักนะครับสำหรับแป้ง อ่า แล้วก็ หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่ง กำปั้น หนึ่ง กำปั้นของคุณเองเลยนะครับ สมมติว่าคุณกินได้วันละ ห้า ขีดนะครับ คุณก็กินข้าวเช้ากลางวันเย็นอย่างละ หนึ่ง ขีด เห็นไหมครับ ก็หายไป สาม ขีดแล้ว เหลืออีก สอง ขีดก็อาจจะเป็นโยเกิร์ตถ้วยหนึ่งอ่า เพราะโยเกิร์ตเนี่ยมันก็จะให้ค่าประมาณครึ่งขีดนะครับ ถึง หนึ่ง ขีด แล้วก็กินอาจจะกินเป็นผลไม้นะครับ กล้วย แอปเปิลหรือแก้วมังกรก็ได้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เข้ามาเติมอีกขีดหนึ่ง แค่นี้ก็ครบ ห้า ขีดแล้ว พยายามเลือกแป้งที่ดีนะครับ เพราะแป้งมันจะมีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมครับ อย่างขนมอบกรอบเลก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเหมือนกัน แต่ที่หนักกว่านั้นคือมันมีไขมันแฝงด้วย หนึ่งห่อเนี่ยจะมีน้ำมันประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะครับ ใครกินมากกว่าหนึ่งห่อคุณอาจจะรับไม่ได้อ้วนแป้งหรอก คุณไปอ้วนไขมันแทนนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหมวดโปรตีน โปรตีนที่ง่ายหน่อย สมมติว่าคุณหนัก ห้าสิบ ใช่ไหมครับ คุณก็กินโปรตีนนะครับ จากเนื้อสัตว์หรือจากนมจากไข่ให้ได้โปรตีนครบ ห้าสิบ กรัมต่อวัน แค่นั้นเอง ซึ่งวิธีที่ง่ายคืออะไรไหมครับ เนื้อนะครับ เนื้อสัตว์นะครับ ที่ไม่ติดมันนะ ถ้าเนื้อติดมันจะมีไขมันมาด้วย เราให้เลือกเนื้อแดงนะครับ เนื้อที่ไม่ติดมันเนี่ยจะเป็นโปรตีน หมดเลยนะครับไขมันน้อยมากๆปลอดภัย เนื้อสัตว์ ไม่ติดมันนะครับหนึ่งฝ่ามือของตัวคุณเองเนี่ยจะให้โปรตีนประมาณสี่สิบกรัม ถ้าคุณหนักประมาณห้าสิบคุณก็กินเนื้อสัตว์นะครับหนึ่งฝ่ามือก็จะได้โปรตีนสี่สิบแล้วที่เหลืออีกสิบกรัมก็อาจจะกินจากไข่ก็ได้นะครับไข่สักสองฟองเพราะว่าไข่ฟองนึงจะให้โปรตีนประมาณแปดกรัมนะครับทั้งฟองถ้าเป็นไข่ขาวอย่างเดียวเนี่ยจะให้ห้ากรัม คุณอาจจะกินไข่ขาวสองฟองก็ได้สิบกรัมเห็นไหมครับโปรตีนก็ครบห้าสิบกรัมต่อวันแล้วแค่นี้นะครับก็จะทำให้กล้ามเนื้อคุณไม่สลายรูปร่างกระชับขึ้นได้แล้วนะครับส่วนสุดท้ายก็คือไขมันนะครับไขมันเนี่ยเราต้องกินด้วยบางคนคิดว่าเฮ้ยอยากจะลดพุงอยากจะลดน้ำหนักต้องไม่กินน้ำมันเลยไม่จริงนะครับเพราะร่างกายเราเนี่ยต้องการน้ำมันแต่ว่าต้องการในปริมาณที่พอดีกับร่างกายเราและพอดีคือเท่าไหร่ล่ะง่ายๆเลยนะครับโค้ชก็จะให้ไว้คือไขมันเนี่ยถ้าคนที่หนักประมาณสี่สิบนะครับสี่สิบพอดีหรือสี่สิบลงมาเนี่ยให้กินวันละสามช้อนนะครับน้ำมันแต่ต้องเป็นน้ำมันดีนะถ้าหนักห้าสิบนะครับ ให้กินน้ำมันวันละสี่ช้อนส่วนใครหนักหกสิบขึ้นไปนะครับก็คือกินห้าช้อนนะครับผมง่ายไหมล่ะ ซึ่งน้ำมันดีมีอะไรบ้างล่ะ ก็นี่น้ำมันมะกอกน้ำมันคาโนล่าน้ำมันมะพร้าวนะครับหรือว่าจะเป็นอะโวคาโดก็ได้แต่มันก็จะแพงหน่อยอะโวคาโดลูกนึงเนี่ยเจ็ดสิบบาทเท่ากับน้ำมันประมาณสองช้อนนะครับแต่ถ้า ทุนน้อยเราก็กินเป็นน้ำมันคาโนล่าก็ได้ขวดขวดประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็จะราคาไม่เกินร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันมะกอกเนี่ยขวดเท่ากันเลยนะประมาณห้าร้อยนะครับแต่ที่จริงอ่ะถ้าเรากินในปริมาณที่พอดีนะครับขวดนึงเนี่ยกินได้ประมาณหกเดือนนะโค้ชใช้แค่สองขวดต่อปีนะครับปีนึงเนี่ยสองขวด แล้ววันหนึ่งเราก็กินในปริมาณที่พอดีโค้ชเองเนี่ยหนักประมาณเจ็ดสิบใช่ไหมครับโค้ชก็จะกินประมาณ ห้าถึงหกช้อนนะครับต่อวันตอนนี้ทุกคนก็คงรู้แล้วใช่ไหมครับว่าตัวเองเนี่ยต้องกินวันละเท่าไหร่ต่อวัน การที่เรารู้ปริมาณต่อวันเนี่ยจะทำให้เรากินไม่เกินความต้องการพอกินไม่เกินความต้องการปุ๊บอะไรจะเกิดขึ้นเราก็จะไม่มีพุงเพิ่มไงครับอ่าคราวนี้ก็ถึงขั้นตอนในการกำจัดหรือว่าการเอาพุงออกนั่นเอง ซึ่งทำยังไงล่ะก็ต้องออกกำลังกายไงลองสังเกตร่างกายเราง่ายๆนะครับทุกส่วนในร่างกายเลยลองดูนะครับว่าหลังมือเป็นยังไงเห็นไหมครับไม่ว่าจะอ้วนหรือผอมครับลองหยิกดูเลยคุณจะแทบไม่มีไขมันเลยที่มือเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณขยับตลอดนะครับทั้งจับมือถือนะครับพิมพ์ทั้งวันทำงานใช้คอมพิวเตอร์เขียนเป็นนักเรียนเขียนจดเลคเชอร์เห็นไหมครับคุณใช้มือทั้งวันจับหยิบของล้างจงล้างจานซักพงซักผ้านะครับใช้มือตลอดเลยเพราะฉะนั้น มือก็เลยแทบไม่มีไขมันสะสมนั่นเอง ถ้าใครมืออ้วนนี่แสดงว่าคุณไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับอยู่เฉยๆนั่งๆนอนๆมือก็เลยมีไขมันเยอะอันนี้หนักแล้วนะครับคุณ <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังกายครับหน้าท้องเนี่ยที่พุงมันมาเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย คนที่มีพุงเนี่ยคุณเล่นหรือว่าออกกำลังกายเล่นกล้ามท้องเนี่ยครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ลองระลึกชาติดูนะครับหลับตาระลึกชาติพร้อมโค้ช <laughs> เราดูนะครับว่าคุณใช้เวลาเล่นครั้งสุดท้ายเท่าไหร่นะครับเล่นกี่เซตจำได้หรือเปล่าถ้าจำไม่ได้เนี่ยแหละที่มาของพุงเพราะว่ากล้ามเนื้อที่พุงของคุณมันหายไปนะครับ แทนที่กล้ามแทนที่จะแบนราบเหมือนตอนสมัยสาวๆหรือว่าหนุ่มๆก็กลายเป็นว่ามีพุงมาแทนที่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้มันเหมือนกับมือเรานี่เองเห็นไหมครับมือเราใช้ทุกวันไม่มีไขมันเลยท้องไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยไขมันมาเพราะฉะนั้นถ้าอยากกำจัดพุงทำไงต้องเล่นกล้ามท้องนั่นเองซึ่งถ้าอยากลดพุงอ่ะไม่ใช่ว่าไปเล่นท่าซิทอัพท่าเดียวนะครับเพราะว่ากล้ามท้องของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่มัดเดียวไอ้ท่าซิทอัพเนี่ยมันจะเป็นการออกกำลังกายแค่กล้ามเนื้อมัดบนนะครับท้องส่วนบนแต่ท้องเราอ่ะมันมีทั้งบนมีทั้งข้างแล้วก็มีทั้งด้านล่างด้วย ถ้าเราเล่นแค่ซิทอัพท่าเดียวไอเอวล่างเนี่ยมันก็ไม่หายสิเพราะเราเล่นแต่ท้องบนอ่ะแล้วท้องล่างจะหายได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นให้ครบทุกส่วนนะครับทั้งบนข้างและล่างซึ่งไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวโค้ชจะมีท่าออกกำลังกายของโค้ชนะครับทิ้งไว้ให้ที่ใต้เม้นนี้ถ้าใครอยากจะลดพุงนะครับเอาท่าของโค้ชไปเล่นได้เลยเจ็ดวันพุงหายแน่นอน เดี๋ยวจะสรุปเนื้อหานะครับวิธีกำจัดพุงภายในเจ็ดวัน ขั้นที่หนึ่งนะครับต้องรู้ก่อนเลยว่าต่อวันเนี่ยคุณกินอะไรได้บ้างนะครับโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน พอรู้ปุ๊บขั้นที่สองก็คือต้องออกกำลังกายนะครับสร้างกล้ามเนื้อก็คือเล่นกล้ามท้องนั่นเองถ้าคุณเล่นกล้ามท้องแล้วก็ไม่ได้เล่นแค่ส่วนเดียวนะไม่ใช่ท่าเดียวนะต้องเล่นอย่างน้อยสามท่าก็คือท้องบนท้องข้างท้องล่างนะครับเพื่อให้ครอบคลุมท้องทั้งหมดแค่นี้คุณก็สามารถลดพุงได้ภายในเจ็ดวันโดยที่ไม่ต้องลดแป้งหรือว่าลดข้าวแล้วนะครับ